สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ วันนี้ทางเราได้นำเรื่อง รู้ก่อนรวยก่อน ห้าลักษณะบนฝ่ามือ บอกดีหรือร้าย เพื่อวางแผนธุรกิจรับปี ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว มารับฟังรับชมกันเลยนะคะ ลายมือบอกได้ว่าแนวทางชีวิตจะไปทางแนวไหน อาชีพในทางไหน แล้วก็จะบอกช่วงจังหวะด้วย จังหวะชีวิตที่สำคัญของเรา ฉะนั้นถ้าการรู้ล่วงหน้าจะทำให้ชีวิตเราสามารถที่จะเดินทางไปได้โดยปลอดภัย ในจังหวะชีวิตที่เหมาะสมค่ะ สำหรับบางคนค้นพบความสำเร็จได้ภายในระยะเวลาอันสั้น อาจารย์พัชรีได้พูดถึงห้าลักษณะเด่นบนฝ่ามือให้เป็นหลักใหญ่ๆ ก่อนเพื่อทุกท่านจะสามารถเช็คดูตามไปด้วยความรู้เบื้องต้นได้ จะมีห้าลักษณะบนฝ่ามือ บอกดีหรือร้าย หนึ่ง เส้นเสาหรือเส้นวาสนา อาจารย์พัชนีกล่าวว่า ห้าลักษณะที่เกิดขึ้นบนฝ่ามือ เอาหลักใหญ่ๆเลยก็คือ หนึ่ง สำหรับคนที่คุยกันหนักหนาว่า เส้นเสาหรือเส้นวาสนาที่กลางฝ่ามือทั้งสองมือ ผ่าตั้งแต่โคลนมือจนถึงสุดมือ และยิ่งเป็นเส้นใหญ่ คนคนนั้นจะสบาย แต่เป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ ถ้าเส้นวาสนาตั้งตรง เปรียบเหมือนคนกำลังขึ้นเขาทางชัน ท่านจะต้องเหนื่อยต้องลำบาก แต่ถ้าเป็นเส้นเล็ก ท่านก็จะเหนื่อยใจ เส้นใหญ่จะเหนื่อยกาย เส้นเล็กจะเหนื่อยใจ ฉะนั้นถ้ามีเส้นวาสนาตั้งตรง โดยไม่มีเส้นอาทิตย์ที่เกิดขึ้นที่นิ้วนางที่สวยงาม นั่นหมายความว่า ชีวิตเกิดมาก็ใช้แรงงาน ถ้าประกอบกับร่องผิวหนังที่หยาบด้วย อันนี้ข้อหนึ่งเลยนะคะ สอง รูปลายมือต่อกันเป็นเรือหงส์ บอกว่าท่าน เป็นเรือหงส์แบบนี้จะดี การดูลายมือจะดูจุดเดียวไม่ได้ มันก็ต้องดูร่องผิวหนัง ดูความละเอียดของความนิ่ม ความแข็งของฝ่ามือ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะต้องมีมือ จะต้องแข็งแรงเป็นสปริง จิตสู้อยู่แล้ว คือไม่ท้อถอย นั่นแหละถึงจะประกบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะใจไปต่อความสู้ความมานะความอดทนนะคะ เครื่องหมายบนฝ่ามือ หรือตัว วี นั่นเอง สาม เครื่องหมายโชคดี วิสตอรี่ ตัว วี จะเกิดจะทำงานเมื่อจุดอายุไปถึง ไม่ใช่ว่าตัว วี ขึ้นอยู่ที่โคลนฝ่ามือของคุณ อายุ ห้าสิบ ก็หมายถึงว่าท่านอยู่ที่กรุงเทพ แต่โต๊ะจีนเขาตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ ท่านจะอิ่มไหมล่ะ มันต้องดูจุดอายุเป็นจุดสำคัญด้วยนะคะ สี่ กากบาท หลายท่านคงคิดว่า ใครก็แล้วแต่ที่มีกากบาทบนฝ่ามือบริเวณนี้ ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมอง แล้วจะรวย ถ้ากากบาทอันนั้นไปเกิดในมือคนที่รวยก็จะรวยนะคะ ฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีที่ไปที่มา ลายมืออย่ามองที่จุดเดียว ต้องมองหลายๆจุดด้วยกันนะคะ ห้า เส้นใจระวังให้ดี เส้นใจจำไว้นะคะ สำคัญที่สุดเส้นใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักธุรกิจหรือคนทำงาน ที่จะเรียกว่าเมื่อถึงจุดอายุถึงระวังความหายนะมาเยือนนะคะ อันนี้คือเส้นที่ฝ่ามือสั้นหรือยาวจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะคะ